ก่อนอื่นฉันจะเหมาห้องพิเศษชวนเชียนเชียนมากินข้าว
อุ้ย อาจียังไม่มาเหรอพอดีแม่เดินช้าอาจีเดินเป็นเพื่อนนั่งเล่นกับพวกเราก่อนสิน้ำชาจ้ะขอบใจ
<laughs> สำเร็จ
สำเร็จ
หลังจากนั้นเราก็ใช้วิธีเดียวกันมอมอาจีด้วย อุ้มไปนอนอยู่บนเตียงเดียวกัน
อ๋อ พวกนาย
ทำให้ข้าวสารกลายเป็นข้าวสุกเชียนเชียนไม่อยากแต่งก็ไม่ได้แล้ว
อ๋อ
อ๋อ
อ้าวอาจียังไม่มาเหรออ๋อพอดีแม่เดินช้าอาจีเดินเป็นเพื่อน
นี่นั่งเล่นกับพวกเราก่อนสิอ่ะนั่ง
มานั่งก่อน เดินมาตั้งไกลให้เธอชิมชาหลงจิ่งที่แม่ฉันซื้อมาดีกว่า
ชิม
ได้แม่ฉันหวงชาหลงจิ่งมากเลยนะรู้ไหม <laughs> อ่ะลองชิมดูว้าว หอมจัง <gasps> ตัวใหญ่จังเลย
หออะไร
อยู่ไหนอะไรใหญ่อะไรใหญ่อ๋อจิ้งจกหนีไปแล้ว
ไหน เฮ้ยโล่งอก
อ๋อชาหลงจิ่งนี่หอมชื่นใจดีจังเลยใช่แล้วนี่อร่อยมากเลยพวกเธอไม่ดื่มเหรออ๋อดื่มสิจ๊ะดื่มดื่มดื่มมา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 
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว อ้าวเอาดื่มสิดื่ม ดื่มดื่ม
มามามา
มาขอบใจขอบใจนะ
หอมมากเลยจริงๆระวังร้อนนะ
ร้อนก็ไม่บอก
แต่ทำไม เวียนหัวจัง
เชียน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  ได้
เรียบร้อย <laughs> พวกเราสองคนพาเขาไปที่ห้องก่อนเธอรออาจีตรงนี้นะ
พอเราจับเขาแก้ผ้าเสร็จจะลงมาช่วยหามอาจีแล้วกันนะ
จับแก้ผ้าให้หมดดูซิจะยอมแต่งไหม
แผนการนี้
อ๋อ
ว้าย
ลูกเล่นเยอะขนาดนี้เพราะอยากให้ฉันแต่งกับอาจีฉันเห็นเธอดื่มน้ำชาหมดแก้วแล้วนี่นาทำไมถึงไม่เป็นไรล่ะแก้วฉันเป็นแก้วเปล่าชาที่วางยาอยู่ในท้องของพวกเธอ
ตอนที่พวกเราหันไปดูจิ้งจก
แล้วเอาน้ำชาเทใส่กาไว้ จะต้มฉันเหรอ สมัยที่เจ๊เป็นมิจฉาชีพพวกเธอยังเป็นวุ้นอยู่เลยยะ
浮华暂去借，前路更斜。谁人会天生十恶不赦？谁？